คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุก มีคำหยาบบ้าง อาจไม่เหมาะสมถ้าเอาไปทำตาม ควรมีวิจารณญาณในการรับชม หากไม่พร้อมรับชม ควรปิดคลิปนี้ลงไปนะครับ
สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับ channel ที่อัดวิดีโอทีไรแล้วเผลอหลุดคำหยาบออกไปทุกทีเลย <laughs> วันนี้นะครับผมอยู่ดีๆก็อยากเล่นป่านะเลยหยิบเจ้าตัวนี้มาตัวที่ไม่สามารถใช้ skill เพื่อที่จะฟาร์มกับบอสตัวใหญ่ได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผ่านมากี่ปีกี่ชาติแล้วก็ยังเอามาเหมือนกับโอโรจิด้วยความยากลำบากอยู่เหมือนเดิม เอาเป็นว่าดูให้สนุกนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กำลังใจให้ Channel ได้นะหากทุกคนพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
สุเขียวได้ปะขี้เคียวไม่มี จ้า
ขี้เคียว skin ยังไม่เข้าเลย ใช่ใช่
คีตาโนะ
ใช่โมมิจิคนเดิมตานั้นไหมอ่ะตาที่เราเล่นด้วยกันนะเขาก็ใส่ชุดนี้เหมือนกัน
จำชื่อไม่
จำไม่ได้เหมือนกันแต่เขาแบบรีบกดโมมิจิมาก วิเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยอ๋อ
มันจะถอยสั่นละสิ
นี่อยากได้อ่ะอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นอ่ะ มันคือซากุระโกะใส่ชุดหมีดำ
ฉันได้มีสตันนะ
โอเคเขาลั่นละผมไปละ แต่โมมิจิเขากดลึกมากเลยอ่ะผมไม่กล้าแกง อุ้ยโยโตเขาลงล่างว่ะได้อยู่เนาะ คน
ได้อยู่
ยามาอุซางิแฟดละเดี๋ยวผมเข้าไปอุ้ย ตายอยู่มั้ง
ตาย จงมอบพลังให้องค์หญิง กิฟมีแต่ภาพอะ
ม้าผมจะมาแก๊งกลางละ Let's do this. พอกูมาปุ๊บอีโมมิจิกดเข้าป้อมปั๊บ
เสียแฟตแล้ว
โยโตมา
ข้างล่างเสียแฟตแล้ว
ข้างล่างเสียแฟดใช่ โยโต
ฮาคุโรย
ฮาคุโร่เสียแฟดแล้วเนาะผมไปครับ ผมมาแล้วผมมาแล้วกูอ้อม กูอ้อม กูรับบทนางอ้อมหนึ่ง
โอ้ยดอก
อ๋อ
ตัดไม่โดนโทษที
มันกำลังวาร์ปอยู่ปะ
からの優しさ
ผมยิงป๊อตป๊อตอยู่
ตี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 นี่
อู้ยังไม่กลับบ้านเหรอกูอยากอ๋อโอ้ยโดนเรฟโดนเรฟ มันดักโบ
ยามาอุซากิตาย
มันดักหนู
เธอยามาอุซากิตาย
กูขออีกแปะหนึ่ง เออ ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ
เธอยามาอุซากิโดนพระจันทร์ปาด
<laughs> แต่เลนบนนี่เขาแบบสงบเสงี่ยมมากเลยนะ ไอ
เลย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 
อัตตะ
เลย
เมื่อไหร่ปลาหมึกจะไอ้นี่ได้ไอ้ Kosode no te จะแบบเย็บปลาหมึกได้เอาจริงมันเอา objective คนเดียวไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ อีหยังวะมากเดี๋ยว โอ้ มึงทำอะไรลูกกูอีกแล้ว
รอบ เย็บมันเย็บมันเออ
ผมแบบไม่มี skill พุ่งอะไรเลย
คนเดียว
นอกจาก ulti กูพุ่งเลยแล้วกัน I can start อุ้ยอ๋อตกใจอีขี้เคียวกูนึกว่าคังุยะกูก็ว่าอยู่โอ้ย เดี๋ยว
ตีแรงๆลองช็อต
ตีแรงไป โอ้ยอีแวมปิล่าแดกทุกอย่างเหี้ยน่ากลัวมาก
เกิดอะไรขึ้นน่ากลัวนะ
จริง อ๋อกูก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่มี buff ตรงนี้ขี้เคียวเอาไปแล้วเออดีแล้วแหละ พี่ดูแวมมันทำโยโตสิ อีโยโตแบบ <laughs> อี
เฮีย กูซับแวมแหละชอบ อย่างเงี้ย สู้สัตว์
ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะตอนนี้จริงๆ อุ้ยเดี๋ยว เอา กูกำลังเดี๋ยวบอกกันตรงนั้นเลยนะลูกไปช่วยขี้เคียวก่อนขี้เคียวกูขี้เคียวกู ขี้เคียวกู โอ้ยหาเอ้ย
อีเหี้ย มีโมบิจีแบบไม่มีประโยชน์เลย
อะไร
สตันก็ไม่โดน เลย ต้องไปเอ็กบี
โอ้
อีคากุยาตีป้อม อีพวกนี้ ตั้งสติแล้วตีป้อมค่ะ
เอาเดี๋ยวพี่อีอันนั้น มันตอนไหนอ่ะอ๋อเธอจะบอก ไม่เขาบวกกันพี่เราทิ้งเขาไม่ได้เดี๋ยวผมล้วงตัวหลังก่อน โอ้ยทำไมกูไถไม่ไป โอ้ยเอ้ย โอ้ย iPad ร้อน iPad ทำกู อุ้ยสุขิตครับผม อีแวมไปไหนนะอ๋อนางหนีคนแรกเลย <laughs> ลาก่อนครับพี่
Nice.
อุ้ยอุ้ยเหี้ยโคตรเท่
รับไปก็ เหรอ
องค์หญิง อีองค์หญิงรอด
ฉันเวลา
อ๋อหายไปไหน
Probably the best
อีโมมิจิแบบ เดี๋ยวปล่อยกลางดีกว่า โมมิจิแบบลอยตัวอยู่เหนือทุกอย่างอะไร นางเป็นนักลอยตัวเหนือปัญหา
อย่านะอย่านะคะ
เดี๋ยวผมไปล้วง MM เหมือนเดิมอุ้ย ขิดครับผมโอ้ คำถามคือฉันมีประโยชน์อะไรบ้างในไฟนี้ กูตีป้อมละ อุ้ย กูไปด้วย ไม่เหรอ อ่ะกูกลับมาแทงแล้วลูก โอ้ยไม่อีแบมจะตายแล้ว อีแบมจะตายแล้วทุกคนเชี่ยละ เชี่ยละ
อ้าวชิบหาย
เชี่ยกูว่าแล้ว
ตายหาหมด
แต่ โยนเกมอีเหี้ยโยนเกมช่วยด้วย
ฉันตายเพราะอะไรอ๋อตายเพราะวีด
พี่ผมโดน
ตาย
ERO ลงอันติกูขอให้พวกมึงสุขิตให้หมด มันไม่สุขิต ปล่อยให้ขี้เคียวฟาร์มดีกว่า
ฟาร์มกับ
ฟาร์มในลูกหนูอยากได้เท่าไหร่หนูฟาร์มในลูกเอาไปให้หมดเลย
เขียว
กูจะดันป้อมแล้วกูจะดักฆ่าตรงนี้ด้วย
มีคนดักฆ่าแล้ว
มันมีป้อมอ่ะอุ๊ยเข้าเหรอ โอ้ยมันไถไปแล้ว <laughs> อีเหี้ยขาสวยลอยไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ยมันจะบอกว่าอีแวมบอกตีป้อมได้เพื่อนกูตีป้อมกูตีป้อมอยู่ ทีมงานไถป้อมโมมิจิโมมิจิกูจะตายไหมอะ แต่เกมนี้ชนะเพราะป้อมกูไปละ
ว้ายโมมิจิชนะวะ
<laughs>
แรงมากโมมิจิ
อะไรทำไม อีโยโตมันวืดเหรอมันทำให้โมมิจิชนะ
โดน tower ตีอ่ะ
โอ้เก่งมากอีเหี้ย
ลืม
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ย กูสู้ กูสู้กูสู้กูสู้โอ้ย พี่ถอยก่อนพี่สาวพี่สาวถอยมาพี่สาวพี่สาวถอยมานะถอยนะถอยนะ ถอยนะ น้องบอกให้ถอยนะ
เริ่ม เน้น ทำ
ได้อย่าตีนะกูเสียวมากเลยเมื่อกี้ แบบ
เห็นฉันคนยังไง
ก็รู้อยู่นะ ไม่ผมว่าบวกก่อนดีกว่าไหมรู้สึกว่าเพื่อนอยากบวกเหลือเกิน มาโยโตอยู่ในพุ่ม
นั่นโยโตนะอี
อุ้ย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  เดี๋ยวยังไม่ได้ลาจากแฮมเมอร์เลย อุ้ยทำไมกูจนจังเลยอะ กูไปละ อุ้ยมันโอไม่มีอันตีแล้วบวกเลย เดี๋ยว
อันตีเปลี่ยนทีมไฟกูบอก
ปังเก็บหมด
อันตีเดียวโยโตสับไม่ลง
อู้ ว้าว ทุกวิอาโอเอาอันติออกเสร็จปุ๊บเข้าเลย อีกระต่ายอ้วกแล้วด้วย แต่
ว้าว
นั่นแหละให้อีแวมเถอะจริงๆแวมคือเลิศชอบ
โอ้ วับวับแวมแวม
เก่งมากชอบนางน่ากลัวมากไม่อยากเจอเลย
เฮียมึงจะออกของ